นี่มันลิง ตะปู หรือว่าอะไรกันแน่ มารู้จักตะปูสังฆวานรของขลังจากเกม Home Sweet Home Survive กันเถอะ ช่วงฟังเราเล่าเรื่องโดย JKJGameZ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ JKJGameZ Channel สนุกเอามันที่มีทั้งเรื่องเล่นและเรื่องเล่านะครับ วันนี้นะฮะมาเจอกับผมจักรจันทร์และช่วงฟังเราเล่าเรื่องนะครับ มาเล่าเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับไอเทมจากเกมกันนะครับผม ซึ่งไอเทมที่เราจะเล่าถึงเนี่ยมาจากเกม Home Sweet Home Survive นั่นเองนะครับ ในตัวเกมที่เปิดให้ทดลองเล่นช่วง Close Beta ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าใครที่ได้เล่นหรือว่าได้ดูนะครับ ก็คงจะต้องสะดุดตากับไอเทมชื่อแปลกชิ้นหนึ่งครับ ที่ปลุกความอยากรู้ในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาฮะ นั่นก็คือตะปูสังฆวานรครับ ตะปูสังฆวานรเป็นหนึ่งในไอเทมสำคัญเพื่อใช้ทำพิธีชำระล้างปลดปล่อยดวงวิญญาณในเกมนะครับ ที่จะต้องใช้ปักใส่ไปที่ศพตรงแท่นพิธี หลังจากวางกระถางธูปสำเร็จ Survivor ถึงจะเริ่มสวดมนต์ได้นะครับ ตะปูสังฆวานรเป็นของขลังที่มีจริง ๆ ในประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ บ้างเรียกว่าตะปูดอกเห็ดเพราะลักษณะของการที่เป็นตะปูเนาะแล้วก็มีหัวใหญ่โตเด่นขึ้นมานะครับกลมๆ หรือบางทีก็เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ โดยตะปูนี้เนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์ในการยึดตอกเพื่อย้ำโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างในสมัยอยุธยาครับ เช่น วัด วิหาร บ้าน หรือว่าโบสถ์นะฮะจะใช้ตอกวัด ตอกเจดีย์ก็ต้องมีการปลุกเสกก่อนนะครับ จะถอนออกก็ต้องมีการจุดธูปขอครับ ทั้งยังมีความเชื่อกันว่าตะปูสังฆวานรเป็นของที่อยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์อันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการทำพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาต่างๆ ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์มาก็มาก ผ่านบทสวดทำวัดของคณะพระ ผ่านการสวดจากผู้คนที่มาวัดมาโบสถ์เป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง ตะปูสังฆวานรจึงเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่เป็นมงคล แก้ดวงตก กันคุณไสยของไม่ดีประเภทต่างๆ จนไปถึงการใช้ตอกสะกดภูตผีได้อย่างสุดยอด บ้างมีการนำตะปูสังฆวานรไปตีเป็นมีดหมอ ดาบอาคม หรือนำไปหลอมทำเนื้อพระเครื่องต่างๆ ด้วยความที่เป็นของยุคเก่า ไม่ใช่ของที่จะผลิตเพื่อการแจกจ่ายให้เช่าอย่างพระเครื่อง ตะปูสังฆวานรจึงเป็นไอเทมเก่าแก่ที่หาไม่ได้ง่ายนัก ถ้าลองไปเช็คราคาในตลาดของขลัง ก็มีให้เห็นกันตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น บ้างบอกที่มา บ้างก็ไม่ได้บอกอะไร ฉะนั้นของจริงของปลอมยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ลองไป Google หาข้อมูลกันได้เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจจะไปเช่าบูชานะครับผม ในด้านที่มาของชื่อสังฆวานร ก็เป็นเรื่องเล่ากันว่า มีพญาลิงที่มาจุติในมิติมนุษย์ และเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา แต่ก็ยังยึดมั่นกับพลังที่ตัวเองเคยมีในอดีตชาติก่อน ก็คือสามารถเหาะเหินเดินอากาศบินแบบสกายวอล์กเกอร์กันได้เลยฮะอยู่บนท้องฟ้านะครับ เขาก็ไปเก็บรวบรวมวัตถุดิบศักดิ์สิทธิ์ฮะก็คือเหล็กไหลธาตุครับ คือเหล็กไหลธาตุเนี่ยมีสีขาวนวลครับ แล้วก็ล่องลอยอยู่ในอากาศนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเทพมีเทวดามาเก็บไปนะครับพญาลิงเนี่ยแหละครับก็จะเก็บมานะฮะเขาเก็บได้เยอะเข้าครับเขาก็เอามาเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ผสมรวมกับธาตุอื่น แล้วก็ใส่พลังเข้าไปอีกครับประจุพลังเข้าไปอีก สร้างเป็นธาตุใหม่ที่มีฤทธิ์อำนาจตามวานรสไตล์นะฮะ เพื่อใช้ทดสอบพลังวิทยายุทธของตัวเอง ด้วยความที่ว่าพญาลิงเนี่ยยังยึดมั่นยึดติดในพลังอำนาจมาก พลังในด้านธรรมเนี่ยก็ตกลงครับ ไม่ได้พัฒนาไปไหนนะครับตกไปเรื่อยๆพอถึงเวลาที่พญาลิงแตกดับสลายร่างเนี่ยนะครับ จิตของพญาลิงที่ยังห่วงธาตุใหม่ที่ตนสร้างขึ้นมาครับ ก็ตามไปดูแลธาตุนั้นไม่ให้ตกไปอยู่ในมือมารชั่วนะครับ จึงทำให้ธาตุสังฆวานรมีพลังอันรุนแรงนะครับ ต่อต้านสิ่งชั่วช้าไม่เป็นมงคลต่างๆ อย่างถึงที่สุด และนี่ก็เป็นเรื่องราวของตะปูสังฆวานรหนึ่งในไอเทมสำคัญจากเกม Home Sweet Home Survive ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จันด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้จันเล่าถึงไอเทมแบบไหนจากเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ JKJGamez ขอลาไปก่อน แล้วพบกับฟังเราเล่าเรื่องได้ในโอกาสต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ